สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 126 ถึงตอนที่ 130 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นี่มัน เจ้านั่นเลื่อนระดับพลังเป็นกงล้อวิญญาณขั้นสูงแล้ว แค่แป๊บเดียวก็เลื่อนพลังถึง2ขั้นสมกับเป็นนายน้อยสิจริงๆในโอกาสดีเช่นนี้และชัยชนะเหนือแคว้นหลิวเราจะจัดงานฉลองกันไม่เมาไม่เลิกโอ้แคว้นมู่แข็งแกร่งที่สุดขอให้ท่านนายน้อยอายุมั่นขวัญยืนณแคว้นหลิวคฤหาสน์ตระกูลหลิว พี่ใหญ่ข้าขออภัยเจ้ามู่เฉินมันร่วมมือกับพวกมังกรนพเก้าไหนมู่เฉินอีกแล้วเหรอน้องรองลุกขึ้นเถอะจุดประสงค์ของแผนการครั้งนี้แค่ลดกำลังคนของพวกมันไม่ได้สนแพ้ชนะหรอกให้พวกมันคิดว่าชนะนั่นแหละดีแล้วท่านพ่อนะอีกไม่นานก็จะกลับมาแล้วขั้นวิญญาณฟ้าในแคว้นของพวกมันคงไม่มีใครสามารถต่อกรได้แน่ เพราะฉะนั้นตระกูลเราก็จะยิ่งใหญ่กว่าใครในอาณาจักรแห่งนี้ ถึงข้าจะเป็นถึงนักเวทระดับ2แต่ก็ยังอ่านคัมภีร์นี้ไม่ออกเท่าที่ดูก็คงจะปรับพลังวิญญาณถึงจะทำได้ เฮ้ยตอนนี้ข้าเพิ่งแกะได้20ตาประทับเองแต่ว่าท่าทางมันจะต้องใช้ทั้งหมดอย่างน้อย100ตาประทับเป็นแน่ตราประทับที่21เป็นตาผสมระหว่างระดับ1และระดับ2ใช่ว่าจะง่ายสักที่ไหนนี่มัน ทำไมเหรอท่านนะ นี่มันเป็นสัญลักษณ์ของพี่จิ้งคัมภีร์นี้คงเป็นของแม่เจ้านะ ถึงว่าละทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นเคยกับมัน อะไรนะของน้องจิ้นอย่างนั้นเหรอ ท่านเจ้าแคว้นคะท่านยุ่งมากเลยไม่ใช่เหรอคะรีบๆออกไปได้แล้วมันรบกวนการเรียนการสอน ยุ่งแค่ไหนมันก็ไม่สำคัญเท่าเรื่องของน้องจิ้งหรอก ท่านพ่อ นายท่านขอรับแย่แล้วขอรับพวกแคว้นหลิวมันส่งเรื่องไปทางเก้าแคว้นให้มีการจัดงานครับหลิวจิ้นเทียนมันคิดจะทำอะไรกันเนี่ยณใจกลางของอาณาจักรเปยหลิงนั้นเป็นที่ตั้งของเมืองจิวอี โดยผู้นำทั้งเก้าแคว้นเป็นผู้สร้างขึ้นไว้เพื่อจัดงานประชุมประลองและการจัดทุกเรื่องของเก้าแคว้น มาแล้วมาแล้วผู้นำแคว้นมาถึงแล้วจากแคว้นไหนหรอ แม่คะเรามาถึงแล้วค่ะ ผู้นำแคว้นหงหงอี้ผู้นำแคว้นหงช่างงดงามซะเหลือเกินเฮ้ยเบาๆหน่อยลูกสาวก็อยู่นั่นเดี๋ยวก็โดนหรอกว้าวนั่นน้องมู่เฉินละ ผู้นำแคว้นหงไม่เจอกันเสียนานเลย เข้าไปกันเถอะ ข้าเคยได้ยินนะว่าตอนสาวๆเคยตามจีบท่านรักมากก็แค้นมากอย่างนี้แหละพูดมากนะแล้วอย่าไปบอกแม่เจ้าละ น้องมู่เฉินอ้าวพี่เสื้อเอ๋อกับลุงถังนี่ โหเท่จัดเลย ว่าไงน้องมู่ไม่เจอกันเสียนานเลย ผู้นำตระกูลถังสาร ท่านพี่ครั้งนี้ท่านก็มาด้วยอย่างนั้นเหรอ พอดีว่าลูกสาวข้าตื้อให้มาก็เลยตามมาด้วยนะ ไม่รู้เลยว่าครั้งนี้เจ้าหลิวจิ้งเทียนมีแผนอะไรอีก <laughs> ฮ่าพาคนมาเยอะข้าไม่กลัวหรอก กว่าจะมากันได้ให้รอตั้งนานนะ พระเอกก็ต้องมาสุดท้ายสิ มันถึงจะถูกต้อง อย่างเจ้านะไม่รู้หรอก เจ้านี่ ท่านพี่ของข้ากำลังรออยู่ เชิญทั้งสามท่านตามข้ามา ท่าทางแผนของพวกแคว้นหลิวจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะแล้ว ท่านมู่ทางสาร ท่านหง เชิญ ในที่สุดก็มากันได้ เชิญนั่ง เฮ้ย เจ้านี่ ทุกคนในที่นี้ถือว่าเท่าเทียมกันหมด มาถือตนเองว่าเป็นใหญ่ที่สุดในเป่ยหลิงได้ยังไง ไม่จำเป็นต้องนั่งแล้วหรอมั้ง นึกไงถึงเปิดประชุมก้าวแคว้นล่ะ มาคิดดูดีๆแล้ว ในโลกนี้อาณาจักรของเราก็ยังถือว่าอ่อนแออยู่มาก และถูกรังแกโดยอาณาจักรที่ใหญ่กว่า มีแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ในใจข้าได้แต่คิดว่าทำอย่างไรถึงจะขยายอาณาจักรแห่งนี้ออกไปได้ ข้าทั้งนั่งคิดนอนคิดจนสุดท้ายก็ได้แผนการอันสมบูรณ์แบบมา เพื่อความสงบสุขของโลกนี้ก็เลยยุบแคว้นหลิวใช่ไหมล่ะแปว <laughs> แผนนั่นก็คือการก่อตั้งสหพันธ์เป่ยหลิง แล้วก็จะกลายเป็นหัวหน้าสมาพันธ์ยังไงล่ะ เอาแต่ได้นี่วะ ผู้นำแคว้นเลี่ยท่าน ที่ไหนกันเล่า ตำแหน่งนี้ข้าว่าผู้นำแคว้นมู่ก็เหมาะนะ <laughs> ฮ่าข้าว่าข้าก็เหมาะอยู่นะ งั้นเอาตามนี้ ข้าเห็นด้วย ดีครับดีครับ หัวหน้าสมาพันธ์มู่ยินดีด้วย น่าไม่อาย คนทั่วไปมีแต่ต้องปฏิเสธเท่านั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้ แคว้นหลิวแกงก่อแคว้นมู่นัก ข้าขอสนับสนุนให้แคว้นหลิวเป็นหัวหน้าสมาพันธ์ ข้าเองก็ขอสนับสนุนตระกูลหลิว ข้าด้วย ช่างน่ารำคาญ พวกข้าแคว้นเลี่ย ขอบายแล้วนะ ถ้ายังไม่รู้ผลใครก็ออกไปไม่ได้ หลิวจิ้งเทียนอย่าคิดว่าข้ากลัวท่านนะ ถ้าอย่างนั้นก็ตายซะ <laughs> ลูกข้าพูดถูก ใครกล้าออกไปก็อย่าหวังว่าจะรอด เอ๊ะหลิวจิ้งซาน เจ้านั่นมัน แต่แกนั่นยังไม่ตายอีกอย่างนั้นเหรอ ใครนะ เขาคือหลิวจิ้งซาน อดีตผู้นำแคว้นหลิว ถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหลิว ได้ยินมาว่าเขาได้ออกไปท่องยุทธภพ ใครจะรู้ว่าเขายังไม่ตาย แถมยังเป็นคนแรกที่บรรลุขั้นวิญญาณฟ้า งั้นเราจะทำยังไงดีล่ะ ข้าว่างานนี้จบไม่สวยแน่ ไม่ต้องตกใจไป แค่เข้าร่วมกับสมาพันธ์ก็พอแล้ว ข้าจะให้ท่านพ่อขึ้นเป็นประธานสมาพันธ์ ไม่ทราบว่าทุกคนมีความเห็นว่ายังไง ข้าพร้อมสนับสนุน ข้าด้วย ข้าเองก็ด้วย ดี แล้วพวกเจ้าล่ะ ข้าตัวแทนของแคว้นถังขอปฏิเสธ ในเมื่อไม่อยากเป็นมิตรก็ต้องเป็นศัตรู เอื้อ ท่านพ่อ เซียนเอ๋อรีบหนีไป ข้าว่าข้าบอกไปแล้วนะ ใครก็ไปจากที่นี่ไม่ได้ โจเย่หากมีโอกาสพามู่เฉินเข้าโรงเรียนเป่ยหลิงไปซะ ครับ พ่อ ท่านพ่อท่านคิดจะทำอะไร จำคำข้าไว้ให้ดีๆ ต้องมีชีวิตต่อไป ถึงจะมีโอกาสแก้แค้นได้ ยังมีใครคัดค้านอีกไหม ข้าผู้นำแคว้นมู่ขอคัดค้าน คัดค้านอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ตายซะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ น้องมู่ข้าจะช่วยเจ้าเอง ยังจะยืนดูอะไรอีกล่ะ น่าเสียดายอุตส่าห์เป็นถึงเจ้าแคว้น ดีแต่รักตัวกลัวตาย ถ้าพวกนั้นแพ้เมื่อไหร่ต่อไปก็ตาพวกเจ้าแล้วล่ะนะ ข้าก็จะสู้ด้วย การกระทำเช่นนี้ของแคว้นหลิว ยากแก่การยอมรับ ข้าไม่ขอเข้าร่วมสมาพันธ์ พูดได้ดี ข้าแคว้นหลัวก็จะขอปฏิเสธ มีแต่พวกลนหาที่ตายอย่างนั้นเหรอ จงลุกขึ้นมา เคลบิลอส นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นั่นมันอะไรนะ นั่นมันมู่เฟิง เจ้าแคว้นมู่นี่ นั่นมันเจ้าแคว้นหง แคว้นถัง พวกห้าแคว้นใหญ่ต่อสู้กับใครนะ เอ๋พ่นไฟได้ด้วย น่าจะเป็นสัตว์วิญญาณลำดับที่ 98 เคลบิลอส นั่นมันหลิวเหลียงซานเขายังไม่ตายหรอนั่น แถมยังบรรลุขั้นวิญญาณฟ้าอีก ใครที่มันกล้าขวางทางข้ามันผู้นั้นจะต้องตาย วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นถึงพลังขั้นวิญญาณฟ้า